วันนี้นะคะ cat ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำไก่สไตล์เกาหลีนะคะ เริ่มแรกก็โรยพริกไทยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ตามปริมาณไก่ที่เพื่อนๆทำเลยนะคะ ไก่ของ cat เนี่ย cat จะใช้เป็นส่วนปีกบนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ บั้ง บั้งทางข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลย เพื่อให้เขาสุกทั่วถึงเวลาทอดนะคะ แล้วก็เติมเกลือค่ะ ประมาณหยิบมือนึงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ cat จะปรุงรสไม่จัดมากนะคะ แบบว่าปรุงรสแค่นิดเดียว เดี๋ยว cat จะนำไปทานกับซอสหมูแดง cat ทำซอสหมูแดงเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เนี่ยคือพระเอกของเรานะคะ คือแป้งข้าวโพด ใช้แป้งข้าวโพดในการคลุกเพื่อนำไปทอดนะคะ แป้งข้าวโพดเนี่ยทำได้หลายเมนูมากเลยนะคะ แล้วเราก็เติมรสดีเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาตินิดหน่อยค่ะ คลุกแป้งให้ผสมเข้ากันดีเลย นำไก่มาคลุกได้เลยนะคะ นำไก่มาคลุกให้ทั่วเลย แบบนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ง่ายๆเลย คือสูตรเนี้ยคือง่ายมากๆ cat เป็นคนคิดขึ้นมานะคะ ว่าเราจะใช้แป้งอะไร เพราะส่วนมากเราใช้ใช้แป้งโกกิกันใช่ไหม แล้วมันไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการเงี้ย cat ก็เลยเออไปดูมาในอินเทอร์เน็ตว่าเออแป้งข้าวโพดนี่แหละ เขาบอกใช้แป้งข้าวโพดโอเค แล้วทางเกาหลีเนี่ยเขาก็ใช้แป้งข้าวโพดกันเยอะนะคะ แล้วเขาก็ใช้แป้งทอดกรอบเหมือนแป้งโกกิบ้านเราเนี่ยแหละ ใช้อย่างนี้ด้วย มันแล้วแต่บ้านนะคะที่จะทำ อันนี้อาหารเราไม่มีผิดถูกนะ แล้วเราก็มาทอดในไฟกลางนะคะ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆไก่สูตรเนี้ย cat ทำกินที่บ้านบ่อยมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อน cat ทำน่ะ ไก่มันจะชอบแบบติดกันหรือมันเหนียวหรือมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่กรอบมันไม่แห้งมันไม่เหมือนที่เราอยากจะกินนะคะ cat ก็เลยลอง ลองไปเรื่อยๆอะค่ะ จนมาเจอแป้งข้าวโพดเนี่ยแหละ บ้านอื่นเขาอาจจะใช้กันมานานแล้วนะ แต่ว่า cat เพิ่งจะแบบเพิ่งจะรู้อะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ พอกลับมาอีกด้านหนึ่งเห็นปะ มันจะเหลืองกรอบน่ากินนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแป๊บเดียวเองเมนูเนี้ยแบบทำง่ายมากๆ ทำเป็นไก่สไตล์เกาหลีราดซอสพริกได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปนำไปทอดกับ พวกเนื้อสัตว์อื่นๆได้นะ เอาไปไปอะแดปได้เลยตามใจที่เราต้องการได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ตอนก่อนจะขึ้นเราก็เร่งไฟให้แรงเพื่อไล่น้ำมัน น้ำมันก็ไม่อมไม่อมน้ำมันด้วยนะ แป้งเนี้ยมันคือมันโอเคกับ กับเรามากๆ เดี๋ยว cat จะลองบีข้างในให้ดูว่าไก่ข้างในเขา จะแห้งหรือว่าจะชุ่มฉ่ำอะไรยังไง เดี๋ยว cat มาเปิดให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ พอทอดเสร็จแล้วเดี๋ยว cat จะมา เนี่ยค่ะ แหวกไก่เห็นไหมข้างในเขาก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่นะเพื่อนๆ คือมันไม่ได้แห้งจ๋าแต่ข้างนอกคือเขาจะแห้งกรอบ เนี่ยค่ะ ข้างในยังชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว cat ก็จะกินกับน้ำหมูแดงแล้วก็หมูแดงนะคะ คลิปสอนทำหมูแดงเนี่ยมีมีแล้วนะคะ เพื่อนๆไปย้อนดูได้นะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ไก่ทอดแบบแห้งๆแบบง่ายๆเลยสไตล์เกาหลีนะคะ วันนี้ cat ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ